ครับผมทำลำโพงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าตัวนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ด้วยงบ เจ็ดร้อยบาทนะครับเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเนี่ยได้ลำโพงนะครับบลูทูธนะครับ ได้แผงโซลาร์เซลล์ได้ลำโพงเสียงแหลมนะครับตอนนี้เรามาแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังนะครับเสียงนิ่มนะครับ ได้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสี่ก้อนปกติเขาจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ สามารถชาร์จ มือถือได้นะครับเปิดไฟได้นะครับ เสียบพัดลมได้ พัดลม ขนาดเล็กนะครับ ก็ฟังก์ชันการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ คุ้มค่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับตัวต้นแบบ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับเอาอันนี้จะเป็นของเก่าผสมผสานกันนะครับ ตัวนี้จะใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยบาทนะครับเนี่ยไม่ได้ขายนะครับ